ดูเรื่องนี้นะฮะจากการแค่หมั่นไส้นะครับ
อืมค่ะ
ทางผู้เสียชีวิตนั้นไปมองหน้าเขาก็เลยเอามีดมาแทงเลยนะฮะสำหรับรุ่นพี่อายุ
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่มีการเคลียร์กับทางรุ่นน้องอายุ สิบหก ครับพอเคลียร์ไม่จบก็เอามีดออกมาจ้วงแทงจนเสียชีวิตนะฮะและสาเหตุอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือแค่หมั่นไส้เท่านั้นเองฮะ คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ จะมีรถตู้คันสีดำคันนี้นะครับของผู้ก่อเหตุชื่อว่านายพีทฮะหรือว่านายณชนนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นรุ่นพี่นะฮะคือศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะครับและเพื่อนรวมทั้งสิ้นสามคนขับเข้ามาที่ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าครับในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะฮะ นี่ฮะขี่มีเพื่อนอีกสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ยห้าคนด้วยกันครับนัดเคลียร์กับทางฝั่งผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณบีอายุสิบหกนะฮะ เป็นนักเรียนในพื้นที่สมุทรปราการทางคนก่อเหตุลงมาจากรถตู้ปุ๊บเนี่ยเขาไปเคลียร์กับทางคุณบี นะครับคุยกันไม่กี่นาทีก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นนะฮะจังหวะที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันครับทางนายพีทที่ก่อเหตุเอามีดออกมา จ้วงแทงทางน้องบีนะฮะบริเวณช่องท้องสองแผลด้วยกันหลังจากนั้นอุ้มผู้เสียชีวิตขึ้นรถตู้ครับนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางนายเออายุสิบเจ็ดปีครับเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะฮะโอ้โหร้องไห้เลยนะหลังจากทราบข่าวว่าเพื่อนของเขาเสียชีวิตนะฮะพร้อมกับเปิดเผยสาเหตุเพราะรุ่นพี่ไม่พอใจนะครับที่ทาง
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแทงเพื่อนผมเหมือนกันพี่ทีแรก
น้องบีเนี่ย มองหน้า
ค่ะ
ก็บอกว่าเดินโยกเดินโยกนะฮะ
อืม อ๋อยังไงคะ
นั่นนะฮะยังไงเดินโยกแล้วมองหน้าเขา
ไม่คือไม่ เห็นแล้วมันขัดอารมณ์อะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วคล้ายกับหาเรื่องไงฮะ
อืม
นะแค่นั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องโดนหนักอยู่
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแทงเพื่อนผมเหมือนกันพี่ทีแรกผมให้มันคุยดี
สาเหตุหลักๆเลยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
เรื่องไม่รู้เรื่องเมื่อวานมันเกิดจากโดนโยกเดินโยกแล้วมองหน้าแค่นั้นนะพี่
อ๋อแค่แบบมองหน้าเดินโยกใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นแหละแล้วก็เขาก็มาเดือดเพื่อนผมเฉยเลย
วัยรุ่น
อืมนี่ครับคุณผู้ชมซึ่งตำรวจก็มีการคุมตัวนะฮะทางผู้ก่อเหตุนะฮะในพีทเนี่ย ขณะอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเอาไปสอบสวนนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ ต่อมาครับช่วงบ่ายก็เอาตัวในพีทเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับซึ่งทางนายพีทสารภาพว่าทะเลาะกันครับแล้วก็เป็นช่วงชุลมุนเลยเอามีดออกมาแทงจำไม่ได้ว่าตอนแทงเนี่ยแทงไปกี่ครั้งนะสำนึกผิดก็เลยหลังจากนั้นพาผู้เสียชีวิตขึ้นรถเพื่อไปส่งโรงพยาบาลเสียใจนะฮะอยากจะขอโทษผู้เสียชีวิตฮะ
น้องอยากขอโทษอะไรผู้เสียชีวิตไหมคะ
ขอโทษครับพี่
น้องตั้งตั้งใจแทงเขาไหมคะ
ไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษขอโทษจริงๆครับ
นอกจากนี้ครับพ่อของทางผู้ก่อเหตุนะฮะมาที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับคุณผู้ชมในช่วงที่ทำแผนครับ พนมมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะฮะโดยเปิดเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะครับว่าเสียใจมากนะครับลูกผมผิดเองลูกผมผิดไปแล้วนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชม
ผมกราบ กราบขอขอโทษเมื่อวานผมเจอพ่อเขาผมก็กราบเท้าพ่อเขาไปแล้วครั้งหนึ่งผมผมก็รู้สึกเสียใจ ใช่นะครับ ผมไม่ได้ รู้สึกเสียใจจริงครับ ไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนาจะแบบให้มันเป็นอย่างนี้เลยครับแต่ลูกเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดครับ ต้องกราบขอโทษทางครอบครัวน้องเขาด้วยครับ
นะครับตำรวจก็นำตัวทางในพีทที่ก่อเหตุนะฮะกลับไปที่โรงพักนะครับดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายและพกพาอาวุธมีดนะฮะที่สำคัญพนักงานสอบสวนก็ไม่ให้ประกันตัวด้วยนะครับ
ค่ะ